สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนี้ตรงนี้แหละนะฮะโดยสามคู่วันนี้เนี่ยจะเป็นเกมเปิดฤดูกาลในลีกรองของยุโรปสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยคู่แรกไปที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกกันก่อนในเวลาสองทุ่มตรงครับเราไปดูคิมกี้ครับวันนี้จะเปิดฤดูกาลเจอกับทาง ซี เอส เค เอ มอสโกโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทาง ซี เอส เค เอ มอสโกชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับคิมกี้เนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดก็เอาชนะดินาโมมอสโกมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทาง ซี เอส เค มอสโกเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอกับทางโรเดอร์โวโกกราดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องนะฮะไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้คิมกี้เนี่ยเกมรุกจะพึ่งพาไปทางอาซักคอยานกับทางคามรัมอาลาเยฟนะครับส่วนทาง ซี เอส เค มอสโกเนี่ยจะมีทางอาร์นอลซิกุซันยืนตรงกลางหน้าเป้าจะเป็นทางเฟดอร์ชาลอฟนะครับเพิ่งต้องบอกคิมกี้เป็นน้องใหม่แล้วก็อุ่นเครื่องมาค่อนข้างดีแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับของจริงอย่างทาง ซี เอส เค มอสโกที่แม้ว่าจะอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีแต่พวกเขาเป็นทีมประเภทเขี้ยวลากดินนะฮะแล้วก็กำลังสร้างทีมใหม่เป็นทีมพลังหนุ่มวัยแบบยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่ามาตรฐานก็ไม่ได้ตกลงไปเลยครับเพราะนั้นคู่นี้ดูแล้วคิมกี้แม้ว่าจะเป็นน้องใหม่มาแรงแต่ว่าเกมเปิดฤดูกาลแบบนี้ ซี เอส เค มอสโกทีมระดับนี้ไม่ยอมพลาดแน่ๆครับผมมองว่า ซี เอส เค มอสโกน่าจะบุกมาถล่มเอาชนะได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเรามาที่เวลาสามทุ่มครึ่งเราไปดูจูบิลาลีกเบลเยียมกันไปดูเกมเปิดฤดูกาลเหมือนกันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างคลับบรูชครับจะเปิดบ้านเจอกับทางชาเลลัวโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางคลับบรูชเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับคลับบรูซเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะยูนิออนไตตัสมาสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางชาเลลัวเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอกับทางอาชักซิโอมาสองประตูต่อสองในเกมอุ่นเครื่องครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นกันนะครับวันนี้คลับบรูซเนี่ยตรงกลางจะมีทางรูวอร์เมอร์กับข้างหน้าจะใช้เป็นทางดาวิดโอเกเรเก้ครับส่วนทางเชลลัวเนี่ยตรงกลางจะมีทางชามานิโคลสันครับหน้าเป้าจะเป็นทางคาเวเรซาฮีกองหน้าทีมชาติอิหร่านนะครับครูต้องบอกว่าคลับบรูซแข็งแกร่งมากๆเวลาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาชนะมาสิบเจ็ดจากยี่สิบนัดหลังนะครับแล้วก็คุณภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่าเหนือก็ทางชาเลลัวพอสมควรเพราะว่าทางชาเลลัวเนี่ยมาที่นี่สามเกมหลังเละเทะทั้งสามเกมนะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยแย่อยู่แล้วตั้งแต่ประมาณช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเพราะฉะนั้นครูดูแล้วเปิดฤดูกาลคลับบรูซเล่นในบ้านด้วยเนี่ยไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าชาเลลัวจะไม่รอดครับคลับบรูซจะเล่นในบ้านเอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายมาดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกสองกันเวลาตีสองไปที่อลิอันซ์อารีนากันนะครับไปดูไบเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้จะเจอกับทางเชลซีโดยเกมแรกเจอกันมาเนี่ยเป็นไบเยิร์นมิวนิกเอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับไบเยิร์นมิวนิกหายห่วงครับชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะลียงมา หนึ่ง ศูนย์ ส่วนทางเชลซีเนี่ยชนะ สาม แพ้ สอง ครับล่าสุดแพ้อาร์เซนอลในรอบชิง เอฟ เอ คัพมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกข้างหลังวันนี้จะมีทางเจโรมบัวเต็งครับตรงกลางใช้เป็นทางโทมัสมุลเลอร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับส่วนทางเชลซีเนี่ยข้างหลังวันนี้จะใช้เป็นทางอันเดรสคริสเตนเซนครับตรงกลางจะมีทางวิลเลียมส์น่าจะเป็นนัดท้ายๆกับชุดเชลซีแล้วนะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางโอลิเวียชีรูครับพี่ต้องบอกบาเยิร์นมิวนิกอย่างที่บอกครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเขาชนะมา สิบสี่ เกมติดๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลีกบุนเดสลีกาเนี่ยปิดก่อนทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษมา พอสมควรนะครับได้พักมาประมาณเดือนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่านี้ร่างกายบาเยิร์นดีกว่าครับส่วนทางเชลซีเนี่ย วันนี้ต้องเจองานยากมากครับถ้าหากจะอยากจะผ่านเข้ารอบไปต้องชนะบาเยิร์นห่างสี่สกอร์ทั้งๆที่เป็นทีมเยือนแล้วนะฮะเพราะอย่างนั้นผมมองว่าน่าจะหมดลุ้นไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เชลซีไม่ค่อยพร้อมครับตัวเจ็บตัวแบนเยอะพอสมควรผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นครับบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์ครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกเนี่ยคิมกี้ครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทาง ซี เอส เค มอสโก หนึ่งสาม ครับคู่ที่สองที่จูบิลลีกเบลเยียมเนี่ยคลับบรูชจะเปิดฤดูกาลด้วยการเอาชนะชาลเรียลสามประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองที่อลิอันซ์อารีนาเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะย้ำแค้นด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเชลซีสองประตูต่อศูนย์เข้ารอบต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่ แอท Rich ขีด Rich ครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ